ห้าสี่สามสอง ไลฟ์ครับ
สสวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Suthichai live ครับ คืนนี้ยังเป็นประเด็นเรื่องถ้ำหลวง ขณะเดียวกันก็มีอุบัติเหตุเรือล่มที่ภูเก็ตครับ สื่อจีนให้ความสำคัญกับสองเรื่องนี้อย่างยิ่งเลยครับ ผมจึงเชิญคุณจีจี้มาเล่าให้ฟังเพราะคุณจีจี้มีนิตยสารที่ชื่อมั่งกู และเป็นนักข่าวที่ติดตามสื่อจีน โดยเฉพาะสองเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดทีเดียวครับ สวัสดีครับ คุณจีจี้ครับ
สวัสดีค่ะจีจี้นะคะจากสำนักข่าว
ครับ
Thailand Headline ค่ะแล้วก็นิตยสารแอมมังกูนะคะต้องขออภัยที่ไม่สามารถยกมือไหว้ได้
จาก ไทยแลนด์
เพราะว่าใช้มือถือโทรศัพท์อยู่อะค่ะ
โอเคครับ Thailand Headline ที่เป็นสำนักข่าวภาษาอังกฤษหรือภาษาจีน
ภาษาจีนค่ะ
ภาษาจีนนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งซึ่งก็มีคนจีนอ่านออนไลน์กันเยอะเลย มีข่าวชิ้นหนึ่งของ
ใช่ค่ะ เป็นสำนักข่าวออนไลน์ค่ะ
ใช่ครับ มีข่าวชิ้นหนึ่งของ Thailand Headlines บอกว่าหญิงสาวชาวจีนออกมาประกาศ ตามหาโค้ชที่ติดอยู่ในถ้ำหลวง ซึ่งเป็นน้องชายแท้ๆที่พรากจากกันสิบกว่าปี หลังจากเห็นข่าวจากสำนักข่าว Thailand Headlines ก็ดีใจจะได้พบน้องชายอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้สื่อจีนกำลังช่วยติดต่ออยู่เป็นกำลังใจให้ ข่าวนี้มีข่าวความจริงแค่ไหนครับ สาวจีนคนนี้รู้ได้ยังไงว่าคนนี้เป็นน้องชายของตัวเองครับ คุณโค้ชของเราโค้ชเอกใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
เอ่อ เรื่องมันเป็นอย่างนี้นะคะคือหลังจากที่ทางสำนักข่าว Thailand Headline ได้รายงานข่าวเกี่ยวกับว่า เอ่อ ได้พบเจอ
อืม
สิบสาม คนที่ติดอยู่ในถ้ำ
ครับ
แล้วก็ในวันรุ่งขึ้นก็ได้มีการเผยแพร่คลิปแล้วก็รูปภาพที่ เอ่อ ทาง เอ่อ
อืม
ผู้ช่วย เอ่อ หน่วย หน่วยช่วยเหลือเนี่ยที่เข้าไปถ่ายในถ้ำแล้วก็ได้เห็นภาพของโค้ชแล้วก็เด็กอีก
ครับ
สิบสอง คน
ครับ
แล้วหลังจากได้รายงานข่าวตรงนี้แล้วก็มี ผู้อ่านของสำนักข่าว Thailand Headline ของเราเนี่ยติดต่อเข้ามา
ครับ
ที่ กับทางบก.ของเราว่า
ครับ
เขาเห็นภาพของโค้ชที่อยู่ใน
อืม
รายงานข่าว แล้วก็เห็นภาพของคุณป้า หรือว่าคุณน้าเนี่ยค่ะที่ที่อยู่ของโค้ชเอกในข่าวด้วย
ครับ
ที่ว่าให้กำลังใจกับโค้ชเอกแล้วเขาก็มั่นใจว่า เอ่อ เป็นโค้ชเอกเนี่ยเป็นน้องชายที่พรากจากกัน
อืม
ตั้งแต่เด็กประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว
ครับ
เอ่อ แล้วก็ สิบกว่ายี่สิบปีที่แล้วค่ะ แล้วก็ป้าที่ให้กำลังใจโค้ชเอกเนี่ยก็เป็นป้าที่เคย
ครับ อืม
เอ่อ อยู่กับ เขาตอนที่เขายังอยู่เมืองไทยเนี่ย ตอนเด็กๆเช่นเดียวกันเขาก็ได้ส่งรูปภาพของเขาตอนเด็กที่อยู่ไทย
อืม ครับ อืม
ส่งมาให้กับเรา แล้วซึ่งเป็นรูปภาพที่เขาได้ถ่ายกับคุณป้าคนนี้เอ่อ
อ๋อ
ตอนเด็กๆอะค่ะ
ครับ ครับ แล้วอ่า
แล้วก็เขาก็ได้เล่าให้เราฟังว่าเอ่อเขาเป็นเอ่อคนไทยใหญ่แล้วก็กับเอ่อตอนนั้นเนี่ยเขาประมาณอายุแปด
อืมอืมอืม
แปดขวบแล้วก็ได้อยู่ใช้ชีวิตอยู่ในเอ่อประเทศไทย
ครับ อืม
แล้วก็เอ่อโค้ชเอกเนี่ยเป็นน้องชายที่เป็นพ่อเดียวกันแล้วก็คนละแม่กับเขา
อ๋อ ครับอืม
แล้วซึ่งตอนนั้นเนี่ยโค้ชเอกตอนยังเด็กมากๆ
ครับ
เอ่อแล้วก็เอ่อด้วย เอ่อปัญหาของครอบครัวเขาก็ได้ย้ายไปที่สิบสองบรรณาพร้อมกับคุณย่า
อืม ครับ
ของเขาที่สิบสองบรรณาตั้งแต่ตอนอายุประมาณแปดขวบแล้วหลังจากนั้นก็
อืม ครับ อืม
ไม่สามารถติดต่อกับครอบครัวที่อยู่เมืองไทยได้เลยแล้วก็ได้พยายามตามหาอยู่หลายปีแล้วก็ได้ข่าวว่าน้องชายคนนี้ไปบวชเป็นพระแล้วแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ข่าวอะไรอีกเลยแล้วครั้งนี้เขาก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่
ครับ อืม ครับ เออ ครับ อืม
อยากจะฝากให้ทางสำนักข่าวไทยแลนด์เฮดไลน์ช่วยไปตามหาญาติของเขาที่
ครับ
ซึ่งเป็นคนที่อยู่ในข่าวด้วย
<laughs> ฮ่าครับตกลงคุณจีจี้ได้ตามหาไปถึงไหนละ
ค่ะ
คุณจีจี้ตามหาไปถึงไหนละ
ค่ะตอนนี้นะคะก็ให้เขาส่งรูปรูปภาพมาแล้วก็เพื่อเป็นหลักฐานว่า
อืม
เอ่อเป็นอย่างที่เขาพูดแล้วก็ได้เขาเท้าความกับเขาว่าเรื่องมันเกิดขึ้นอย่างไร
ครับ
แล้วหลังจากนี้เนี่ยเราก็พยายามติดต่อกับทางหน่วยเอ่อหน่วยกู้ชีพของทางจีนที่อยู่ในปากถ้ำแต่ว่าเอ่อให้เขาช่วยเอารูปไปให้กับทางคุณป้าคนนี้ดู
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าทางเอ่อหน่วยกู้ชีพเนี่ยเขาก็ยังวุ่นวายกับการช่วยเหลือ
ใช่ใช่ ใช่
<laughs> อยู่ก็ยังไม่สามารถที่จะไปหากับทางเอ่อหาคุณป้าคนนี้ได้
อืม ครับ
แล้วล่ามจีนที่เอ่อที่ที่อยู่ที่อยู่ที่หน้าถ้ำที่เรารู้จักเนี่ยก็ตอนนี้เขาก็ไปไปญี่ปุ่นแล้วก็ไม่ได้อยู่ที่หน้าถ้ำแล้วเช่นเดียวกันนะคะตอนนี้เราก็ยังรอ
ครับ อืม
การตอบรับของทางคุณป้าคนนี้อยู่ว่าใช่จริงหรือไม่
อืม ครับ
ตามที่เอ่อผู้หญิงคนจีนคนนี้ที่พูดถึงอะค่ะ
อืม ครับเอ่อคุณจีจี้ฟังดูแล้วเนี่ยผู้หญิงจีนคนนี้ที่อ้างเนี่ยมีเหตุผลจะ มีข้าวไหมมีมีโอกาสจะเป็นจริงได้ไหม
เออจริงๆว่ามีโอกาสเป็นจริงสูงเพราะว่าภาพที่เขาเอามาให้เราดูนะคะเป็นภาพที่เขาตอนเด็กๆเอ่อแล้วก็มีถ่ายกับทางคุณป้ากับลูกสาวของคุณป้าอันนี้คือที่เขากับเรานะคะซึ่ง
ครับ อืม ครับ
ภาพของคุณป้าเนี่ยกับภาพเอ่อป้าโค้ชเอกที่ที่ที่อยู่ในรายงานข่าวเนี่ย
อืม ครับ
ดูเหมือนเป็นคนเดียวกันมากเลยดูเหมือนมาก
อ๋อเหรอ ครับ
ใช่ซึ่ง
อ่าฮะ
เราก็ก็เลยว่าเออมันก็มีความเป็นไปได้สูงแล้วเขาก็ได้ส่งรูปของโค้ชเอกตอนเด็กๆมาให้เรารูปหนึ่งอันนี้
อืม อืม อ๋อ
รู้สึกว่าเป็น รูปที่เขามีมีเกี่ยวกับน้องชายเขาที่อยู่แบบอยู่เหลืออยู่แค่รูปสองรูปเองอะค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็ซึ่งเราก็ดูไปก็ก็หน้าตาคล้ายกันแต่ว่าเราก็ยังไม่สามารถที่จะเชื่อได้ว่ามันเป็นเป็นเรื่องจริงก็คอยฟังอยู่ค่ะถ้าถ้าเป็นเรื่องจริงได้ก็เป็นข่าวดี
ครับ อืม ใช่
สำหรับเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ใช่มันเป็นดราม่าใหม่อีกเรื่องหนึ่งเลยนะ <laughs> มันเป็นเรื่องเหมือนกับนิยายนิยายโอ้โหเรื่องของถ้ำหลวงนี่มีทั้งเรื่องเสียสละความกล้าหาญเรื่องของเยาวชนเรื่องของทั้งโลกมาสนใจมาช่วยเหลือ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ล่าสุดอีลอนมัสก์ก็จะส่งทีมมารัสเซียก็จะส่งทีมมานี่ก็จะมีประเด็นว่าโค้ชเอกนี่มีพี่สาวเป็นจีนด้วยแล้วคนจีนก็เห็นภาพปั๊บบอกโอ้โหนี่ไม่ได้เจอกันมาสิบยี่สิบปีเนี่ยกำลังจะมาพบกันให้ได้มันเป็นดราม่ายิ่งกว่านิยายเขียนขึ้นมายังไม่ได้เนื้อหาสนุกอย่างนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะมันยิ่งกว่าละครอีกอะค่ะ
ใช่ยิ่งกว่าละครเลยนะครับอ่าเรื่องและแต่ว่าที่ผมแปลกใจคือว่าเขาเห็นรูปปั๊บเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ
ผู้หญิงจีนคนนี้เห็นรูปปั๊บเนี่ยคิดขึ้นมาได้ยังไงเพราะว่าไม่ได้เจอกันสิบกว่ายี่สิบปีหน้าตานี่มันจะจำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาบอกว่าตอนที่เขาเห็นภาพของโค้ชเอกเนี่ยเขายังไม่สามารถแน่ใจได้ว่าเป็นน้องชายของเขาแต่ว่าพอเห็นภาพของคุณป้าเนี่ยเขามั่นใจเลยว่าใช่
อ่า โอ้เหรอเออ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาเขาบอกว่าเขาจำหน้าคุณป้าคนนี้ได้
อืม ครับแสดงว่าผู้หญิงจีนคนนี้เคยอยู่แถวเชียงรายหรือเปล่า
ค่ะ
ผู้หญิงจีนคนนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าตามภาพที่เขาเขาส่งมากับเรานะคะเป็นภาพที่เขายังเรียนเรียนน่าจะเรียนประถมอะค่ะใส่ชุดนักเรียนไทยแล้วก็อยู่ที่ไทยอยู่ที่เมืองไทยค่ะ
อ๋อ อ๋อ ครับครับ
แล้วก็เขาเราเราก็ถามเขาว่าถ้าเขาติดต่อคุณป้าคนนี้ได้เราต้องหาล่ามให้เขาไหมที่จะคุยกับคุณป้าเพราะว่าค
อืมุ
ณป้าเขาคงจะพูดจีนไม่ได้เขาบอกว่าไม่จำเป็นเขาก็พูดไทยใหญ่ได้เขาสามารถพูดภาษาไทยใหญ่กับคุณป้าได้
ใช่ ได้เหรออ๋อผู้หญิงจีนคนนี้บอกพูดภาษาไทยใหญ่ได้เหรอเออ
ใช่ค่ะ
เออแล้วเอ่อโค้ชเอก
เขาใช้ชีวิตอยู่ในสิบสองปันนาค่ะตอนนี้
อ๋อก็โค้ชเอกนี่ก็มีเชื้อ เชื้อไทยใหญ่
ใช่ก็เลยมันก็มีความแบบเป็นไปได้สูงอะค่ะซึ่งเราก็ในใจเราลึกๆเราก็อยากจะให้มันเป็นเรื่องจริงเหมือนกันนะคะ
อืม อ่า <laughs> อย่าเป็นเรื่องจริงเพราะว่ามันจะได้ทำให้เรื่องมีมีสีสัน
<laughs> จะได้มีข่าวดีซะบ้างค่ะใช่
<laughs> อ่าข่าวดีที่เจอเอ่อทีมหมูป่านี่ก็ข่าวดีแต่ว่าข่าวไม่ดีข่าวเศร้าคือวันนี้ที่นักดำน้ำเสียชีวิตไปคนหนึ่ง
ใช่ค่ะอันนี้หดหู่มากเลยทั้งวันค่ะ
ใช่ ใช่ใช่แล้วมันเป็นข่าวไปทั่วโลกเลยนะครับสื่อทุกสื่อของสื่อจีนนี่ตามข่าวนี้ละเอียดยังไงแค่ไหนครับ
เออให้ความสนใจเป็นอย่างมากค่ะคือรู้สึกว่าน่าจะถือว่าเป็นการมากที่สุดสำหรับอุบัติเหตุการท่องเที่ยวของจีนที่ที่อยู่ต่างประเทศเลยค่ะ
ครับ อืม อืม ครับ
แล้วก็แม้กระทั่งประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็มีคำสั่งมาบอกให้หาเอ่อช่วยเหลือทุกวิถีทางค่ะ
อ๋ออ๋อครับอืม แต่
ค่ะแล้วก็ตอนนี้ทางสำนักข่าวของจีนต่างๆเนี่ยต่างก็ติดต่อเข้ามา
ครับ
เพื่อจะสอบถามรายละเอียดอย่าง
อืม
ข่าวของไทยแลนด์เฮดไลน์ออกไปแต่ละข่าวเนี่ยประมาณไม่กี่ชั่วโมงก็
อืม
จำนวนก็ขึ้นเป็นหลักล้านหลักแสนกันนะคะ
โอ้
ยอดยอดวิวอะค่ะ
ยอดวิวโอ้ครับครับซึ่งสูงกว่าปกติ
แล้วก็ตัวจีจี้เองวันนี้ก็รับ รายงานรายงานสดโดยสายทางทางสายโทรศัพท์เนี่ย กับทางสำนักข่าวของจีนนี่ไปประมาณสิบกว่าสื่อแล้วเหมือนกันนะคะ
<laughs> เพราะว่าจีนที่พูดจีนได้รายงานให้คนอ่านภาษาจีนฟังภาษาจีนได้เนี่ยก็แล้วก็อยู่กับเหตุการณ์นี้ด้วย ก็เลยกลายเป็นว่าทั้งวันไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหมต้องรายงานภาษาจีนไปให้สื่อจีน
ค่ะเพราะว่าทางสำนักข่าวไทยแลนด์เฮดไลน์ก็ถือว่าเป็นเป็นหน้าต่างของสื่อจีนนะคะเวลาเขามอนิเตอร์สำหรับข่าวไทยก็เขาก็จะมาดูที่ไทยแลนด์เฮดไลน์ค่ะ
อืม ครับอืมขณะเดียวกันก็มีเหตุเรือล่มที่ภูเก็ตด้วยเห็นว่าสื่อจีนก็สนใจมากเช่นเดียวกัน
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นมีความสนใจมากอะค่ะที่ที่ที่ภูเก็ตเนี่ยแหละค่ะ
ครับอืมมีมีนักท่องเที่ยวจีน
เพราะว่าเพราะว่าที่เสียชีวิตกับที่ที่ประสบอุบัติเหตุกับที่ตอนนี้ยังหาตัวไม่ได้เนี่ย เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นเป็นคนจีนหมดอะค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคนที่เป็นคนจีนค่ะตอนนี้
อ๋อ โอ้ใช่ใช่ครับอืมแน่นอนว่าเอ่อเห็นบอกว่าคนติดตามข่าวนี้มีคนอ่านหลายล้านคนเลยนะครับภายในไม่กี่ชั่วโมง
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ อืม
คือแล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีสื่อต่างๆของจีนติดต่อเข้ามาอย่างอย่างไม่ขาดสายอะค่ะที่ว่าจะเอ่อส่งนักข่าวเข้ามาบ้างจะขอเอ่อรายงานผ่านทางโทรศัพท์บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะส่งส่งมาเรื่อยๆเลยค่ะตอนนี้
อืม ครับ ครับครับอาสาสมัครจีนที่มาช่วยที่ถ้ำหลวงเนี่ยเขาเอ่อมีข่าวอยู่ในสื่อจีนมากน้อยแค่ไหน
เอ่อเยอะมากพอสมควรนะคะเพราะว่าเอ่อทางสื่อจีนทางจีนเนี่ยก็อยากจะให้มีการรายงานเกี่ยวข้องกับทางอาสาสมัครของจีนที่เข้าไปช่วยเหลือในงานช่วยเหลือแบบ
ครับ ครับ อืม
international อย่างนี้ยค่ะ
ครับอืม
แล้วซึ่งเอ่ออาสาสมัครของจีนเอ่อชุดนี้เนี่ยไม่ได้ส่งเข้ามาโดยรัฐบาลจะเป็นชุดเอกชน
อืม ครับ
ที่อาสาเข้ามาค่ะ
ครับอืมครับชุดนี้เขารายงานว่ายังไงเขาทำเล่นบทบาทอะไรเขาไปดำน้ำหรือเขาไปช่วยสำรวจยังไงครับชชุดของจีนเนี่ยที่มาช่วย
เอ่อชุดของจีนเนี่ยเขาเขาก็จะมีทางนักดำน้ำแล้วก็นักช่วยเหลือเอ่อที่เป็นมืออาชีพค่ะแล้วก็
อืม อืม
ทางเขาก็ได้แจ้งมาว่าก็มีส่วนที่ช่วยกันดำน้ำเข้าไปแล้วก็มีการช่วยกันเตรียมพร้อม
อืม
หรือการวางแผนในแผนการช่วย
อืม
ในในในถ้ำอะค่ะเพราะว่า
ครับ
เอ่อทางเขาก็บอกว่าเอ่อพวกเขาก็ถือว่าให้ทางฝ่ายไทยเป็นคนที่สั่งการโดยรวมแล้วก็พวกเขาก็ให้การสนับสนุนแล้วก็รับคำสั่งที่ที่จะไปช่วยเหลือค่ะ
อืม ครับครับ อืม อืมครับสื่อจีนนี่รวมถึงสื่อใหญ่เช่น ซี ซี ที วี เอ่อเอ่อ People's เอ่อ Daily เหยินหมินเหยอเป้าอะไรต่างๆทั้งหมดเลยใช่ไหมครับสื่อใหญ่จีนนี่มาประจำอยู่ที่ถ้ำหลวงเลยใช่ไหมครับ
ที่เขาเดลี่ไป ใช่ค่ะ ใช่เดี๋ยวนี้สื่อใหญ่จริงก็มีหลายสื่อที่ประจำอยู่ใน
เมืองไทย
หน้าปากถ้ำเลยค่ะใช่ค่ะ
อืมอืมครับเขารายงานถี่แค่ไหนและเขารายงานถึงรายละเอียดของความยากลำบากในการที่จะเอาเด็กทั้งหมด สิบสาม คนออกจากถ้ำละเอียดแค่ไหนเหมือนสื่อไทยเราไม่ตามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยหรือว่าอย่างแม้กระทั่ง
ใช่ค่ะ
อืมเขาตาม
คือสำหรับทางสื่อใหญ่นะคะตอนนี้เนี่ยทางสื่อใหญ่ของจีนเนี่ยก็มีการรายงานเกี่ยวกับความคืบหน้าที่
อืม
สำคัญสำคัญของของทางการช่วยเหลือ
ครับ
แล้วก็อย่าง Thailand Headline กับ
อืม
สื่อจีนในไทยเนี่ยก็จะเป็นการติดตามเหมือนสื่อไทยที่รายงานเลยค่ะเราก็สามารถที่พูดได้ว่าคนจีนสามารถที่จะรับรู้ข่าวสารกับความคืบหน้าในการช่วยเหลือเนี่ย
อืม อืม ครับ
เหมือนกับคนไทยที่ได้รับรู้เลยค่ะ
ครับ แล้วคุณจีจี้เชื่อผมเลยนะครับว่าจากนี้ไปนักท่องเที่ยวจีนมาเนี่ยจะไปพยายามไปหาถ้ำหลวงแน่นอนเพราะว่าเป็นข่าวขนาดนี้ฉะนั้นอีกหน่อยถ้ำหลวงเนี่ยจะกลายเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวจีนจะแห่กันไป ผมเลยเป็นห่วงว่าจะตั้งรับกันอย่างไรเชื่อว่าอย่างนั้นไหม
เอ่อเชื่อว่าก็มีชุดที่เอ่อชุดที่ชอบผจญภัยอะค่ะ
ครับ
ที่จะเข้าไปเข้าไป
อืม
เอ่อตามรอยของของเหตุการณ์นี้แต่ก็อยากจะให้ทางประเทศไทยเนี่ยทำการรองรับไว้ว่าเส้นทางไหนที่เข้าได้แล้วก็ช่วงไหนที่เข้าได้แล้วก็ในแต่ละระยะควรจะต้องมีเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลอยู่อะค่ะ
อืม ใช่ ครับ อืมครับครับเอ่อสื่อจีนตามเรื่องนี้เอ่อเกี่ยวกับเรื่องที่มีคนจีนที่บอกว่าเป็นพี่สาวของโค้ชเอกเนี่ยสื่อจีนทำรายละเอียดไปตามเจ้าตัวสัมภาษณ์อะไรมากมายละเอียดแค่ไหนหรือเปล่าครับ
เออตอนนี้ก็มีสื่อจีนติดต่อเข้ามาเยอะมากที่จะขอสัมภาษณ์เอ่อผู้หญิงที่เอ่อ
อืม
อ้างตัวเองว่าเป็นพี่สาวของโค้ชเอกอะค่ะแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่รับการสัมภาษณ์ใดๆทั้งสิ้นเลยเขาบอกว่าเขาจะรับสัมภาษณ์ก็ต่อเมื่อมีการตอบรับของคุณป้าคนนี้แล้วก็
ครับ อืม อืม ครับ
confirm มาอย่างชัดเจนแล้วเขาถึงจะรับสัมภาษณ์
ครับ
ตอนนี้เขาให้ข้อมูลให้กับทาง Thailand Headline
อย่างเดียว
เอ่อเพียงสำนักเดียวเท่านั้นนะคะ
ครับแล้วเขาอยู่ที่ไหนเมืองไหนทำอาชีพอะไรเขาบอกไหมครับ
เออเขาอยู่ที่สิบสองบรรณาค่ะทำอาชีพอะไรเรายังไม่ได้ไม่ไม่ได้สอบถามถึงขนาดนั้นนะคะแต่ว่า
อืม อาอายุเขา อืม
เขาก็ได้มีการสแนปหน้าจอของโทรศัพท์เขาอะค่ะที่การที่เขาโพสต์ข่าวที่เกี่ยวกับเขาในโซเชียล
อืม ครับ
แล้วก็มีแต่ญาติพี่น้องของเขาหรือว่าเพื่อนร่วมงานของเขาที่จะเขียนคอมเมนต์ว่าแบบ
อืม
แสดงความยินดีแล้วก็อยากจะให้ทั้งครอบครัวได้
เออฮะ
เจอกันได้เร็วๆนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีแต่คนให้ให้กำลังใจเขาในโซเชียลจีนนะคะ
ครับ ครับ ครับเขาส่งรูปมาด้วยใช่ไหมรูปเขาปัจจุบันกับรูปตอน
ใช่ค่ะเขาได้ snap snap หน้าจอมาให้เราด้วยค่ะ
เออครับให้ผมดูหน่อยได้ไหมโผล่หน้าจอได้ไหม
ตอนนี้เดี๋ยวนะคะ
โชว์โชว์ตอนนี้ตอนนี้อยู่ในมือของจีจี้เปล่า
คือ ไม่แน่ใจว่าใช้ <laughs>
<laughs>
มันไม่ได้อยู่ในอยู่ในตัวนี้เดี๋ยวจีจี้ส่งไปให้ค่ะส่งไปให้ดูค่ะ
นะฮะส่งไปให้ใช่ไหมครับแล้วเขาก็บอกชื่อเขาก็เล่าประวัติเขาละเอียดแค่ไหนว่าตอนเด็กเขาอยู่เชียงรายได้อย่างไรเขา
ค่ะใช่ค่ะ
มีคุณเป็นพี่แต่ว่าคนละแม่อย่างไรเขาเล่าละเอียดแค่ไหนครับหรือเขาจำความได้แค่ไหนครับ
เขาเล่ารายละเอียดที่ว่าแบบครอบครัวเขาค่อนข้างจะซับซ้อนนะคะ
อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็ยังไม่รู้ว่าคุณพ่อเขาอยู่ที่ไหน
โอ้
แล้วก็เขาก็ยัง เอ่อไม่รู้ด้วยซ้ำว่า
อืม
คุณแม่ชื่ออะไรคือเขาเหมือนโตโตขึ้นมากับคุณย่า
อ่า ครับ
คุณคุณปู่คุณย่าแล้วก็คุณป้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็เขาไปสิบสองบรรณาก็พร้อมกับคุณย่าที่ไปสิบสองบรรณาด้วยกัน
อืม ครับอืม
แล้วตอนนี้เขาก็ค่อนข้างจะกังวลใจที่ว่าน้องจะน้องชายจะโกรธเขาที่ว่าเขาทิ้งทอดทิ้งน้องตอนที่เด็กๆอะค่ะ
อืม เออ อืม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 ครับครับเพราะว่าตอนที่ผมติดตามข่าวโค้ชเอก็ยังมีปัญหาเรื่องสัญชาติเอกสารนะครับเอกสารเกี่ยวกับสัญชาติด้วย
ค่ะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเห็นเขาเล่าเล่ากันคร่าวๆนะคะที่ที่เพราะว่าเขาก็เรียบเรียงคำพูดไม่ค่อยไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ค่ะ
อืมอืม ครับครับอืม
ที่ว่าที่เออไม่ได้เอาน้องไปด้วยเพราะว่าน้องไม่ได้มีสัญชาติจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืม
ยังไม่สามารถได้สัญชาติ
ครับ
แล้วก็เลยต้องทิ้งน้องอยู่ที่อยู่ที่เมืองไทย
อืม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 ใช่ใช่ถ้ามันเป็นจริงก็จะเป็นเอ่อเรื่องราวที่น่าสนใจมากเป็นนิยายชีวิตที่จะมาใส่สีสันให้กับเรื่องถ้ำหลวงซึ่งก็มีสีสันมากอยู่แล้วนี่นะครับ <laughs> ที่จะทำให้
เออใช่ค่ะใช่ค่ะแล้ววันนี้ก็ข่าวที่ออกมาก็ทำให้ชาวจีนสลดเหมือนกันนะคะที่มีหน่วยกู้ภัยเสียชีวิตค่ะซึ่ง
เอ่อ ครับ ใช่
ทุกคนชาวจีนทุกคนก็
ครับ
แสดงความอาลัยไว้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับซึ่งพอเอ่อจ่าเอกสมานเสียชีวิตเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้การช่วยหรือว่าแผนการที่จะเอาเด็กทั้งหมดสิบสามคนออกมาจากถ้ำเนี่ยยากขึ้น เพราะว่าเดิมที
ใช่ค่ะ
เดิมทีคิดว่าจะสอน
เพราะว่า
สอนสิบสามคนให้ว่ายน้ำอืมใช่
ค่ะเพราะว่าอย่างที่ ค่ะเพราะว่าอย่างที่หน่วยกู้ชีพของจีนนะคะอาสาอาชุดอาสาของจีนเนี่ยเขาก็ได้มีการโพสต์ในโซเชียลส่วนตัวเช่นเดียวกันนะคะว่า
ครับ
เอ่อการช่วยเหลือเนี่ยไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด
อืม
เอ่อไม่สามารถที่จะเอาลำน้ำหรืออะไรเข้าไปหรือว่าไปเจาะเจาะท่อลงไปอะไรได้
ครับ
คือเราได้มีผู้เชี่ยวชาญที่วางแผนกันอย่างเต็มที่แล้ว
อืม ครับ
เขาก็วนวนขอว่าไม่ต้องโทรมาด่าแล้วไม่ต้องโทรมาด่าตอนข้ามข้ามว่าเราโง่หรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเหรออ๋อใช่ใช่เออ
ค่ะใช่ค่ะเขาก็มีการมีการโพสต์แบบบ่นเหมือนกันนะคะว่ามี มีชาวเน็ตบางคนนะคะที่คงหลายคนอยู่เหมือนกันนะคะที่ว่าชอบโทรไปหาเขาแล้วก็
ครับ ครับ เออ
ด่าเขาโง่ว่าทำไมไม่ใช้วิธีโน้นไม่ใช้วิธีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าครับมันก็ดราม่าใน เอ่อเว็บไซต์ ของจีนไม่น้อยไปกว่าใน Facebook ที่คนไทยต่อว่าต่อขานแสดงความคิดเห็นกันเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็เอ่อแต่วันที่เอ่อวินาทีที่พบเห็นเอ่อสิบสามคนนี้ค่ะ
ครับ
เด็กสิบสองคนพร้อมโค้ชเอกเนี่ย
ครับ
ในโซเชียลของจีนก็ไม่แพ้กับของไทยเลยค่ะว่าต่อเนื่องกันเลยจะเป็นคนโพสต์ว่าแบบ
อืม
ดีใจขอแสดงความดีใจแบบว่าสาธุอะไรต่างๆค่ะก็เป็นการเอ่อโพสต์เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทุกคนเลยอะค่ะ
อืม ครับ อืม อืมครับครับคือมันทั้งโลกเลยนะคุณจีจี้สังเกตไหมว่าทั้งโลกเลยมีความมีอารมณ์ร่วมมีความรู้สึกร่วมกับประเทศไทยเราเหมือนกับว่าเป็นประเทศเดียวกันเลยอ่ะอืม
ใช่ ใช่ค่ะในเรื่องนี้ทำให้เอ่อคนที่มีมีจิตอาสาหรือว่าคนที่มีจิตเมตตาเนี่ยเหมือนมารวมใจกันเลยค่ะ
ครับ ใช่ใช่เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากว่าโซเชียลมีเดียมันทำให้โลกมันเล็กลงมันกลายเป็นว่าเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรความรู้สึกร่วมมันก็เกิดขึ้นได้ไม่เกี่ยวกับสัญชาติไม่เกี่ยวกับประเทศว่าเป็นใครพอเห็นว่าเป็นเด็กเห็นว่าติดเข้าไปในถ้ำเห็นว่ารอดตายเนี่ยก็ดีอกดีใจกันแล้วพอความช่วยเหลือมีปัญหาต่างคนต่างก็ช่วยกันคิดว่าเออมันมีทางออกอะไรบ้างใครที่มีประสบการณ์ มีความรู้เรื่องวิศวกรรมศาสตร์หรือว่ามีความรู้เรื่องถ้ำความรู้เรื่องดำน้ำก็เสนอทางออกกันเต็มที่เลยผ่านโซเชียลมีเดียนี่แหละอืม ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อืม ครับแล้วจากนั้นก็ทำให้
แล้ว อย่างของเอ่อที่ภูเก็ตเนี่ยค่ะอย่างวันนี้พอตั้งแต่
ครับ
เอ่อเราได้รับข่าวที่ว่าต้องการอาสาสมัครที่รู้ภาษาจีนไปช่วยเป็นล่ามเนี่ยก็
อืม
มีคนจีนที่อยู่ในเมืองไทยแห่เข้าไปเยอะมากๆเลยค่ะ
อืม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 
แล้วก็ตอนตั้งแต่พรุ่งนี้เช้าก็ยังมีอีกหลายชุด
ครับ
ที่เขาอาสามาชุดละเป็นร้อยคนนะคะที่เข้าไปอาสาช่วยเหลือ
ครับ ครับ
ในเอ่อในในในพื้นที่ภูเก็ตอะค่ะ
ครับ และสื่อจีนเขาวิจารณ์ไหมว่าเอ๊ะมาตรการความปลอดภัยของเรือไทยมันทำไมเป็นอย่างนี้
เยอะเหมือนกันนะคะอันนี้บอกตรงๆได้เลยค่ะแล้ววันนี้ที่ที่จีที่รับสัมภาษณ์มาเกือบทุกสื่อก็มีคำถามเกี่ยวกับตรงนี้ค่ะว่า
อืม ครับ
อันนี้จะทำให้สะท้อนเห็นหรือเปล่าว่าประเทศไทยไม่สามารถรับรองรับ
อืม
นักท่องเที่ยวจำนวนเยอะขนาดนี้ได
อืม จะอืม
้ เพราะว่าประเทศไทยตอนนี้ก็อยู่ใน เอ่อเรทของการ การท่องเที่ยวที่มีอันตรายมากที่สุด
อืม
หนึ่งหนึ่งของประเทศที่มีการท่องเที่ยวที่เกิดอันตรายได้ได้มากที่สุดประเทศหนึ่งอะค่ะ
อ๋อครับอืมซึ่งก็จะไม่เป็นผลดีต่อการท่องเที่ยวของไทยนะถ้าสื่อจีนอืม
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างเมื่อเอ่อสองสามเดือนที่แล้วมั้งคะที่ว่ามีเอ่อนักนักชูชีพของเอ่อภูเก็ตอะค่ะลาออกไปทั้งชุดอันนี้ก็ทำให้ทำให้นักท่องเที่ยวจีนรู้สึกกังวลอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับ อ๋อ อืม ครับอืมหมายความว่านักชูชีพที่ลาวที่ภูเก็ตใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมครับ
คือเขาก็มีการประกาศออกมาว่าตอนนี้ที่ชายหาดภูเก็ตเนี่ยไม่มีไม่มีนักชูชีพเอ่อคอยคอยให้บริการหรือว่าคอยคอยป้องกัน
อ๋อ อ๋อ
เอ่อเวลาช่วยเหลือเวลามีเหตุฉุกเฉินนะคะให้นักท่องเที่ยว
อืม
ระมัดระวังตัวเอง
โอ้ครับนี่ก็ไม่ดีเลยเป็นข่าวทางลบสำหรับประเทศไทยแน่ อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะซึ่งเอ่อคิดว่าทางประเทศไทยเนี่ยน่าจะมีมาตรการในการควบคุมได้มากกว่านี้ค่ะเพราะว่าเอ่อวันนี้ก็มีหลายสื่อที่ถามเข้ามาว่า
ครับครับ อืม ครับ ครับ
ถ้าเอ่อเป็นอากาศอย่างนี้ทางประเทศไทยไม่มีมาตรการในการเตือนกับทางบริษัทเรือเลยเหรอที่ไม่สามารถออกเรือได้
อืม ใช่ ใช่
ค่ะ
ใช่ใช่เรื่องใหญ่มากนอกจากคุณจีจี้จากประเทศไทยที่จะอธิบายให้กับ สื่อจีนเข้าใจแล้วเนี่ยสถานทูตไทย ในปักกิ่งหรือสถานกงสุลไทยในเมืองต่างๆที่จีนเนี่ยได้ออกมาพูดจาชี้แจงเรื่องเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องถ้ำหลวงหรือเรื่องภูเก็ตหรือเปล่าครับ
เอ่อในสำหรับถ้ำหลวงนะคะก็จะมีเอ่อภาพโปสเตอร์จากทางเอ่อสถานทูตไทยในประจำกรุงปักกิ่งอะค่ะก็เป็นสถานก็เป็นเอ่อสถานทูตนะคะที่
อืม ครับ
ที่ส่งออกมาที่ว่าขอบคุณ
อืม
เอ่อหน่วยช่วยเหลือจากประเทศต่างๆเอ่อแล้วก็ในสำหรับข่าวของเหตุการณ์ของภูเก็ตนะคะวันนี้ทางสถานทูตไทยประจำกรุงปักกิ่งก็ได้มีการแถลงออกมาว่า
ครับ ครับ อืม
ทางสถานทูตไทย ยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือแล้วก็ประสานงานให้กับ
อืม
ญาติพี่น้องกับคนที่ประสบ เหตุการณ์นี้ประสบภัยครั้งนี้
ครับ
ใน ในในเรื่องด้านต่างๆนะคะไม่ว่าจะเรื่องเดินทางหรือเรื่องการขนย้ายศพหรือการรักษา
ครับ
แล้วก็บนขอว่าให้ ถ้าไม่ใช่เกี่ยวข้องกับที่ที่เป็นเหตุการณ์ครั้งนี้
อืม ครับ
อย่าเพิ่งโทรเข้ามาในประเทศในในสถานทูต
ครับ
ให้เว้นสายโทรศัพท์ไว้กับบุคคลที่เกี่ยวข้องจริงๆที่จะเข้ามาสอบถามข้อมูลนะคะ
อ่า ครับครับสถานทูตไทยที่ปักกิ่งก็มีทีมมีสตาฟที่รู้ภาษาจีนพอที่จะสื่อสารอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เยอะเหมือนกันนะคะมีมีเอ่อเจ้าหน้าที่ของเจ้าหน้าที่คนจีนเลย
อืม
แล้วก็คนไทยที่พูดจีนได้ก็มีมีจำนวนเยอะพอสมควรค่ะ
อืมอืม ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็มีฮอตไลน์สำหรับที่เอ่อสอบถามหรือว่าค้นหาญาติที่ที่สูญหายอะค่ะ
อืม ครับ
หรือว่าสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อน
ครับ ครับ
ที่สูญหายที่ที่ที่ในเหตุการณ์นี้อะค่ะ
ครับและสถานทูตไทยที่ปักกิ่งได้ออกมาชี้แจงเสียงวิจารณ์ไหมเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัยหรือมาตรฐานความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวในกรณีเรือล่มภูเก็ตมีออกมาชี้แจงบ้างไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาตรการ
เอ่อยังยังค่ะยังไม่มีค่ะ
อืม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 เพราะว่า
ค่ะ อันนี้เอ่อที่ที่แถลงออกมาก็คือจะเป็นการที่ให้ความช่วยเหลือเต็มที่แล้วก็ให้ประสานงานกันอย่างเต็มที่ค่ะ
อืม อืมครับครับสถานทูตจีนในกรุงเทพก็ได้ออกแถลงการแสดง ความพร้อมจะช่วยเหลือ ในกรณีถ้ำหลวงด้วยใช่ไหมครับสถานทูตจีนในกรุงเทพเนี่ย
ในกรณีถ้ำหลวงหรือภูเก็ตคะ
ถ้ำหลวงก่อน
เอ่อถ้ำหลวงในนี้ก็ยังไม่มีที่ที่อย่างเป็นทางการนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับถ้ำหลวง
ครับ
แต่ว่ามีการขอบคุณเอ่อทางกระทรวงต่างประเทศของจีนนะคะได้มีการแถลงเอ่อชื่นชมหน่วยกู้ภัยของจีนที่เข้าไปอาสาช่วยเหลือค่ะ
ครับ อืมครับครับแล้วกรณีภูเก็ตล่ะครับสถานทูตจีนในไทยได้ออกข่าวแถลงการอะไรบ้างไหมครับ
ในสถานทูตเอ่อจีนในไทยสำหรับข่าวภูเก็ตมีการแถลงกันเยอะพอสมควรนะคะ
อืม
ก็ทั้งทางท่านทูตก็มีการแถลงออกมาว่าเอ่อขอให้หน่วยงานของทางภาครัฐและเอกชนของไทยเนี่ย
ครับ
เอ่อให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่แล้วก็ช่วยในการประสานเกี่ยวกับเอ่อ
อืม
เกี่ยวกับเรื่องเอ่องานที่จะต่อเนื่องกันต่อเนื่องจากนี้อะค่ะ
ครับ ครับอืม
แล้วก็ในก็จะมีฮอตไลน์เกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกัน
อืม
แล้วก็ชุดของหน่วยกงศูนย์นะคะหน่วยกงศูนย์ก็ได้เดินทางไปที่ภูเก็ตแล้ว
ครับ อืม
แล้วก็ทาง สำนักงานการท่องเที่ยวจีนในไทยก็ได้ ไป ตั้งชุด
อืม
ทำงานพิเศษอยู่ที่ร่วมกับหน่วยกงศูนย์ของจีนนะคะ
ครับ
ที่ภูเก็ตเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะคะเขาก็จะมีการจัดตั้งเคาน์เตอร์พิเศษที่สนามบินด้วย
อื ม ครับ
ค่ะเพื่อจะพร้อมกับอาสาสมัครล่ามอีกหลายสิบคนนะคะที่ให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับ
อืม อืม อืม
ข้อมูลต่างๆให้กับทางญาติกับผู้ประสบภัยอะค่ะ
ครับครับอืมครับเอ่อจีจี้ก็เลยต้องยุ่งเลยนะเพราะว่าเอ่อข่าวเกี่ยวกับเมืองจีนนี่ก็ต้องมาแหล่ง Thailand Headlines นี่นะครับ Thailand Headlines ตั้งมานานเท่าไหร่แล้วครับ
ใช่ค่ะ
Thailand Headlines
Thailand Headline นี่ปีที่เอ่อปีที่ห้าแล้วค่ะ
ครับก็คือเป็นเป็นข่าวทางออนไลน์ในเว็บไซต์
ปีที่ห้าแล้ว
Thailand Headlines เป็นภาษาจีนใช่ไหมครับ
ค่ะทั้งในเว็บไซต์ Thailand Headline นะคะแล้วก็ในเอ่อเวยปัว Official Account ในเวยปัวแล้วก็
เว็บ
Official Account ใน WeChat ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
WeChat เว็บ
แล้วก็ในในวันที่
ครับ
ยี่สิบ เดือนนี้เดือนกรกฎาคมนี้นะคะก็จะมีการแถลงข่าวที่ ฉลองทาง Thailand Headline ได้เข้าเป็นท็อปร้อยของสื่อจีนต่างประเทศทั่วโลกอะค่ะ
อ๋อ อืมอืมครับ Thailand Headlines มีอยู่ใน
ค่ะ
Facebook ไหม
เอ่อตอนนี้ยังไม่ได้อยู่ใน Facebook อะค่ะ
เป็นเว็บไซต์
แต่ว่าเอ่อเวลาเวลาในใน
เว็บไซต์
Facebook ก็จะผ่านใน Account ของมั่งกู่แมกกาซีนนะคะซึ่งก็เป็นสื่อ
โอเค โอเค
สื่อของบริษัทเราเช่นเดียวกันนะคะ
มังกุแมกกาซีนอยู่ใน Facebook มี
ใช่ค่ะ
อืมอืมอืมครับครับก็แน่นอนว่าเป็นสื่อจีนที่เข้าใจประเทศไทยละเอียดเกี่ยวกับประเทศไทย ที่คนจีนเขาตามมากที่สุดแห่งหนึ่ง
ค่ะ
ทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับคุณจีจี้ครับที่มาเล่าให้ฟังเรื่องนี้ยังไงอัปอัปเดตด้วยนะครับถ้าหากมีข่าวคืบหน้าเกี่ยวกับผู้หญิงจีนที่อ้างว่าเป็นพี่สาวต่างมารดาของโค้ชเอกแล้วก็ช่วยอัปเดตหน่อยผมว่าคนไทยสนใจอย่างยิ่งครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ